นี่ครับ
สวัสดีครับ
ได้หยังกินครับเชฟมื้อนี้
เขาเอิ้นอิหยังนะ
ฮะ
โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ไอ้
โทรหาแม่นะดาว
ค้าง
ฮะ
ค้างไอ้เข้
อ๋อ ข้างจระเข้ครับผม
ค้างกับลิ้น
เอาเบิ่งกันนะพี่น้องข้างกับลิ้นจระเข้เนาะเชฟเชฟว่า อืมโอ้ ของแท้ตัวนี้ไหม
อันนี้สิน่าจะเป็น น่าจะเป็นค้าง
ข้างจระเข้
อืม
อืม เสียนั่งกินแล้วครับนี่
ย่างพริกไทยดำ
โอ้ย่างพริกไทยดำครับผม โอ้สุดยอดแล้วครับนี่ โอ้บ่เคยกินจักเทื่อเลยเกิดมา อันเหลืองๆนี่เป็นหนังมันนี่เนาะ
ครับ
คุณพี่น้องจระเข้ของแท้ครับผม บ่ได้ตัวครับผม
หุ่นตัวหุ่น
อืม
ไอ้ที่ผัดฉ่า
อืมอีก อีกชุด
ไอ้เขาเอิ้นอิหยังก่อนไอ้ ไอ้หางหาง
อืม หาง
หุ่นหุ่นหุ่น
ไอ้ ยังว่าตันตันตันบ้องยังงงเขาเอิ้น
บ้องตัน
บ้องตันบ้องตัน <laughs> บ้องตันบ้องตันเขาสิผัด ผัดฉาครับผมผัดฉาไอ้เข้
อันนี้สีย่างอันนี้สีย่างนั่นนั่นนั่น ยายคนนั้นเนี่ยเอาไปเอามาเบิ่งยายบาทนั่นน่ะ
โอ้นี่ครับนี่เนี่ย บ้องตัน
เนื้อนี่
เออ อันนี้ว่า ผัดชามันวะ
ครับโอ้ว่ามันเนื้อหมูเนาะ
อืม ใช่ อุ้ยเขาท่าวะ อืม แจ๋วอุ้ยอืม โอ้ ตอนนี้ทีมงานกำลังดังไฟครับว่าจะย่าง เนื้อ เนื้อแขครับเนื้อแขหรือภาษาไทยเอิ้นเนื้อจระเข้ครับ อืม เอ้า ศิษย์น้องยกมือไหว้ เอฟ ซี หน่อยสวัสดีครับผม อืม
ปิดไฟครับ
อืม ไอ้ปานครับศิษย์น้องกำลังก่อไฟอยู่ครับ ภาษาบ้านเฮากับดังไฟนะครับอืม ก็สิติดอยู่เนาะ
เดี๋ยว
เออลมมันแห้งอยู่ อืม อืม นี่แหละครับวิถีคนอยากดังเนาะ อืม <laughs>
วาซาน
อืม เอาเดี๋ยวค่อยติดตามพี่น้อง เอาตอนนี้เชฟเอเฮากำลังทำการ หั่น หรือแล่อยู่นะครับเนาะ อืม ไอ้โลจักบาทครับเชฟเนี่ย
ตัวสิบขีด
ไอ้ บ้องตันนี่โลร้อยยี่สิบ
โลร้อยยี่สิบ
ไอ้ ค้างเนี่ย โลละร้อย
ครับผม เนื้อไอ้เข้นะครับเนาะ บ้านเฮาก็เนื้อไอ้แคนะครับ อืม มันก็ก็ถือกับเนื้องัวอยู่ เนื้องัวร้อยสามร้อยพุ่นนะ แถวบ้านเฮาเด้อแถวแถวนี้สองร้อยห้าสิบเนื้องัวอืม แต่ว่าเนื้อมันขาวดีครับเนาะ
ว่ามันเนื้อหมู เสียงเขาด้วยน่ะโทรศัพท์มัน
มันเข้าไม่ได้
ที่เนี่ยเข้าอยู่เนี่ย
เอา มาละพี่น้อง
เนี่ย ดู
โอ้
ดูนี่
เนื้อจระเข้ครับผม ปาดโถ
ดูนี่นี่ทำไมเข้าไม่ได้เนี่ยนี่
อืม
นี่
ปาดโถอืม
ทำน้ำจิ้มก่อนไอ้ปอทำน้ำจิ้มอยู่
เพิ่น เออเพิ่นสิเฮ็ดหยังกินก่อน อืม ย่างเนื้อจระเข้พริกไทยดำครับผม ฮะพี่น้องโอ้ยทานเบิดเมื่อกี้ไปซื้อทานมาใหม่เนาะครับเนาะ เอา เป็นไงสิน้องแซ่บบ่
อืม
อืม
เหมือนหัวหมูย่าง
ฮะ
แซ่บอีหลี
แซ่บอีหลีเออ โอเคครับผมเนาะ คอยติดตามมาเดี๋ยวเพิ่นนี่ผัดฉ่าอีกนะครับเนาะ เชฟเพิ่นไปทำธุระอยู่
เดี๋ยวสั่งได้ปะ
ไม่ได้
เอา
หมดเขตวันวันนี้วันสุดท้ายอ่ะ
เอ้าไอ้เหี้ย เหี้ยเสือกล่มอีกทำไง
บัดนี้เชฟ สิเฮ็ดหยังกินบ่ครับบัดนี้
ผัดชา
ผัดชา
มันมันได้ดึกอยู่
อืม
ไอ้พวกนี้มันได้ดึกอยู่
ผัดชา ผัดชา
ผัดชาไอ้
เผื่อมัน
เนื้อจระเข้
บ้องตันบ้องตันไอ้เข้
บ้องตันบ้องตัน
เอาเครื่องตู่มาใช้ได้ด้วย
ครับผม
อืม
มันเสียสิทธิ์เรา
อืม
เดี๋ยวรอมันดีขึ้นก่อนแป๊บหนึ่งคนละครึ่งนะ
บ่ใส่น้ำมันเลยครับ
บ่ใส่บ่ใส่น้ำมันดิ
บ่ครับ
อืม
ไปซื้อได้ซื้อเนี่ยว่าน็อต ได้ซื้อน็อตวะ
อ๋อบ่ใส่น้ำมันโอ้เป็นเป็นกระทะหยังก่อเขาเอิ้น
ทำไง
ทาเชฟรอน
กระทะเชฟรอนเนาะ
ทำไงอะ
อืม
อืม
ทำไงเนี่ย
เออ
เฮ้ย
กระทะพวกนี้ก็แปลกคือกันเนาะ
ตอนเช้ามีเหรอ
วิวัฒนาการคือว่าน่ะวะ
จะบอกบอกบอกร้านนี่ก็ได้เดี๋ยวนี่ไปซื้อ
เครื่องเขามีหยังแหน่ครับเชฟ
หอม
ตรงไหน
มีข่าตะไคร้แล้วก็พริกไทย
อืม
ไอ้นี่เหรอตรงนี้เหรอ
ข่าตะไคร้พริกไทย
ครับผม
กระเทียม
อืม
อ๋อไอ้ร้านนี้นะ
อีกอย่างหนึ่งขาดบ่ได้เด้
ไอ้ร้านนี่เหรอ
สาก
สาก <laughs> บ่มีสากบ่แหลก <laughs> เนาะ
อ๋อไอ้ร้านนั้นตรง เกือบปากซอยนะ
อืม
ขอเนื้อหน่อย
อืม
เยี่ยม
เฮ้ยมีน้ำอ่ะ
ไม่มีน้ำมันไม่ใช่เหรอ
อืม
นี่
บึ้ม
ครับผมนี่ล่ะโอ้เนื้อจระเข้พี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ล่ะ
ขาวจุนพูน
ขาวจุนพูนยังวะ
อืม
อืม กินบ่ทันได้ออกนะครับช่วงนี้อืม กำลังเข้าเนื้อเข้าอันนี้อยู่ อุ้ยอืม
สุดยอดเลยเนาะ
อืม
สุดยอดเลย
กินได้พอสามคำบ่เนาะมื้อนี้เนาะ
อืมเปียงครับ
เมาก่อน
<laughs> กินบ่ได้ก็แล้วแต่สิน้อยกินเองเนาะ
อืม
เอาชิม
เอานี่พอจิต
ไอ้เคเด้ครับเนี่ยบ่แม่นไอ้เฮเด้
ฮะ
ไอ้เคเด้บ่แม่นไอ้เฮ
ไอ้เข้ตี
ครับไอ้เคเด้บ่แม่นไอ้เฮ
อ่า บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นไอ้เงินไอ้ทองตัว
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่
เนาะ
ติดซาร์ติดชาร์จอะไร
อืม เนื้อจระเข้ของแท้ครับผม
ครับของแท้ของแท้จากฟาร์มจากฟาร์ม
อืม บ่บ่ได้ตัวพี่ตัวน้องนะครับ
ครับ
มันมีตัวยาว
อืม
จากฟาร์ม
เลยเอามา
อืม
แล้วมันใส่ไม่ได้ดิแม่งใหญ่ไป
เฮาเฮ็ดคลิปมาเฮาบ่เคยตัวพี่ตัวน้องดอก
ทำไง
แม่นครับ
ต้องเจาะเอาน็อตเจาะ
อืม บนว่าสิเอาเนื้อหมูมา
อืม
เฮ็ดหลอกพี่หลอกน้องบ่แม่นเนื้อจระเข้อีหลีครับผม
ครับผม
มันใหญ่ขนาดนั้นวะ
อืม เอาก็ติดตามเลยพี่น้องเด้อ
มันต้องซื้อโคมมันมาด้วยป่ะ
เอาสำหรับช่วงนี้ก็ เอ่อ
มันต้องซื้อโคมมันมาด้วย
ทีมงานเรากำลังคุยกันอยู่นะครับเนาะ
อันนี้มันเริ่มจะใหญ่
เชฟเฮาก็พัดไปเรื่อยๆครับอันนี้ก็ว่าสิเฮ็ดไอ้
ย่างพริกไทยดำ
เนื้อจระเข้ย่างพริกไทยดำครับผมอืม
ตอนแรกไม่วัดก่อน
ปาดโถอันหันน้ำปลานี้ออกเนี่ย
ใต้นั่นไงใต้โต๊ะนั่นน่ะ
บ่เป็นผู้บ่บ่ได้สนับสนุนนะครับเด้อ
อืม
แล้วเสือกมันล่มถูกถูกเวลาด้วยนะไอ้สัส
อัน
เออ
เออ
คนละครึ่งล่ม
โอ้ยน้องเอ้ย
เออเริ่ม เมื่อกี้
อันนี้ให้ในย่างเนาะเชฟเนาะ
บ่ครับท่านอยาก
อืม
เมื่อกี้ซื้อของเริ่ม
แต่มันล่มถูกเวลา
ครับผม เอา เอาสลับ ตอนนี้ก็
สำหรับคลิปนี้ก็พอสำนี้นะครับ
สำหรับตอนนี้ก็อืมเชฟเฮากำลังหั่นเครื่องอยู่นะครับเนาะ เครื่องหยังก็เครื่องผัดชาเนาะ
ครับผม
ผัดชา เนื้อจระเข้ครับผม
อืม
อืม พริกไทยอ่อน
อืม
แน่นอนอีหลี อืม
ขันแก้ดิ
อืม ไอ้แก่ก็เอิ้นพริกไทยแก่หั่นตัวอันนี้ก็เอิ้นพริกไทยอ่อนเนาะ
เจ้ โอ้
อืม
ไปละ ไม่มืดเลยโอ้ยเยี่ยฝนมามืดเลย ไม่รู้ดิ ไม่เป็นไรเรา
โอ้ไม่ตกหรอกเมื่อคืนก็ตก
เรา แต่เราเรียบร้อยแล้วไง
เอ้ยเชฟ อืม ตีคิวอีกแล้วอืม
อันนี้จวดจ้าดฟาดบึ้มย่าง
อีกนิดนึงอีกนิดนึง เอ้ยเอาใบกะเพราป่ะ
เอาอยู่
ผิดรับเป็นดาวไงเนี่ย
เอา อืม ได้การครับพี่น้องเอ้ยอืม
หอม
เริ่มเหลืองแล้วเหลืองเออเฮอแล้ว
ลงมา
อืม
เออ
หอมหอมหอม กิโลร้อยพ่อ ถ้าเป็นตัวนะ ถ้าเป็นตัวโลร้อย
โลเท่าไหร่ก็โลละร้อย
โลร้อยครับถ้าซื้อเป็นตัวดิ
อืม ครับผม
โอ้โหเขาบอกมีต้นช่วงนี้มีโปรโมชั่นนะ อ่าสิบสิบสิบเอ็ดโลเก้าร้อยใช่ไหม
เป็นโลเก้าร้อย
สิบเอ็ดโลเก้าร้อย
นี่ครับเออ พ่อก็นั่งอยู่นี่แหละนี่เสียปราบครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เสียเสียก๊อบกำลังเด็ดไอ้ใบกะเพราอยู่ครับ โอเคครับผม เนี่ยบรรยากาศกว้างๆนะครับเนาะ อยู่หม่องเก่านี่นะครับอืม หน้าบ้านคือเก่านี่แหละครับ
เตี่ยแล้วดาวแล้ว
เอา เชฟเฮาก็ปรุงแล้วครับวันนี้ เครื่องปรุงเฮามีหยังในเชฟ
ผงชูรส แล้วก็ผงปรุงรสแล้วก็น้ำปลาเท่านั้นพอ
ผงชูรสเนาะ ครับผม อืม บ่มีหยังหลายผงชูรสน้ำปลาแค่นี้
ครับ
ไม่ได้ว่ะ
เพราะว่าเครื่องเฮาก็ตำมาจาก โอ้รสเด็ดเครื่องเฮาเนี่ย
บ่ได้ใส่หลายเด้ครับ
อืม รสดีลงไปครับผม น้ำปลาลงไปอืม
ใส่หลายแซ่บหลาย
อืม
ฟ้า
จ๋า
เรากลัวฟ้ามา
เอาเหรอ
เอ้ย บ่เคยกินจักเที่ยครับพี่น้องป้องไป
หอมหอม หอมอีหลี
อันบ่มีผักหยังใส่บ่ครับ
ไม่มีหรอกครับ
อืมนี่บ่
บ่มีอย่างไหนนี่เลยครับ
อืม ครับผม
อ๋อกะเพรา
อืมกะเพราก็มีครับบัดนี้
พอ
อืม อย่าใส่หลายมันสิขิวติ
หืม
อย่าใส่หลายมันสิขิว
ใส่หลายก็แซ่บหลายแหล้ว
อืม
รสดี ฟ้า ใส่รสดีไหม
หืม
ใส่รสดีอีกไหม
นี่ไง
ไม่ถึงเกลือเนี่ย
แล้ว
<laughs>
เอาเลยเอาเลย
โอ้
อืม อืม เป็นไง
โอ้สุดยอด
เนื้อนุ่มบ่
อืม
เนื้อนุ่มรสชาติดี
ลมของภาษาไทยนะ
สุดยอดครับ
อืม
ใส่เข้าไป
อืม
พักเข้าไป
ผักลงแล้วครับบัดนี้ อืม
เหมือนเป่าแหงหู ไม่ตังเป็นไร ตังเล็บที่ดิน ป๊าป๊าใส่รสดีอีกไหม
บอ
เดินมากับ บัว
เอาไปเก็บให้หน่อยไป
บัวยัง
เอาไปเก็บให้หน่อยไป ปิดฝานี่เอาไปเก็บไว้ด้วย
พอแล้ว
เอา เดี๋ยวมึงติดตามตอนกินนะครับวันนี้
ครับผม
อืม เชฟว่ารับประกันความแซ่บครับผม
คักเลยครับ
เนื้อจระเข้ครับผมหรือภาษาอีสานว่าเนื้อแข่ครับผมเออ
<laughs>
อืม อืม
มีเนี่ยมีแต่
ครับตอนนี้ก็กลางร่มนะครับมันฝนตกแล้วครับ
อ่านปูเข้าไปได้ไหมเนี่ย
นะ ดูเข้าไปได้ไหม
โอ้ยฝนตกปล่อยไปมาแล้วครับ เนื้อจระเข้โอ้
สุดยอด
ครับผม อืม แต่ว่าหั่นออกมานี่เนื้อข้างในขาวจนพูนเลยเนาะ
อืม
อืม
ว่ามันเนื้อไก่
อืม เอา
ไม่เหนียวนะตัวนี้เนาะ เราซื้อมารอบที่แล้วเหนียวเหนียวนะ
เอาแล้วมาตักฝนทำไมเนี่ย
หืม
ปานตัดกล้วยสองเครือให้พ่อหน่อย
ไหน
ข้างใน กลมแล้วป่านนี้
ไม่เค็ม
มาในวันพี่น้อง
มาแล้วมาแล้ว
ฝนตกเหรอ
สุผู้สุคน
หายังไง
ไม่เข้าไหร่
อะไรมีข้าวเหนียวอยู่อ่ะ
เดินเดินได้ลูกเดินเดินเดิน
ตอนนี้กำลังกินกันอยู่ครับวันนี้
อ้าวนะหนูเดินดิโอ๊ย
ลื่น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 
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
มามา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อันนี้ผัดชาครับ
ไม่เป็นไรลูก
นี่ผัดผัดชาครับผม
ไม่เป็นไรเปล่า ฮะ อุ้ย
ผัดชาเนื้อไอ้เข้ครับผม
ของใครอ่ะ
ของใครคะ
ของป้าติ๊กมั้ง
หนูทำอะไรอ่ะเมื่อกี้ฮะ
เชฟเอเราชิมก่อนครับผม
ไม่เอาไปเยี่ยมอันนี้มา
ถ้าเขาทำตัวเขาเองเขาไม่ร้องหรอก
อืม
กินดิเดี๋ยวชิมดิ
ถ้าคนอื่นทำอ่ะร้อง
เป็นไงเชฟ
นั่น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 
จับ
เยี่ยม
กินปลาดิ
เอา
เออนั่นไงเปิดแล้ว ถ้าเขาทำตัวเขาเองเขาไม่ร้อง
เอาจิ้มมันกันนะ
อืม
เอา
แบบหูดนะ
ไม่กิน
ว้ายนี่จะใบบัวหูดพอนะ
ไม่มีฟันเคี้ยว
มันเหนียว
อืม
เอา
ครับผมเอา
เนี่ยของซิดพี่เนี่ยเอา
ครับผมขอบคุณครับ
จิ้มมันกันนะ
ไหนน้อง อ๋อตูนให้ทำให้เหรอ
หืม
อืม
ไปไหน
ทำอะไรอ่ะ
ครับพี่น้องครับครับครับอืม
แซ่บ แซ่บบ่ กันบ่แซ่บสิพาไปหาหมอ
อืมแซ่บครับผม อืม อืม
บอกนี่
โอ้โห กินหมดกันไหมเนี่ย
ไม่มันหมดพรุ่งนี้ไงใช้ไปเลย
อืม เอา
ชิน
แซ่บ
อืม
อืมอืม
อืม
ไม่เมื่อเช้าผมจะใช้ของ
นี่พี่น้องพี่น้องโอ้นี่
อืม
ป้าแต่ป้าคนละครึ่งหมดแล้วไม่ใช่เหรอ
นี่ ย่าง
อืมย่างไม่ย่างครับผม
คนละครึ่งป้าหมดแล้วอ่ะ
อืม อืมแซ่บ
หมดเขตพรุ่งนี้
อืม
ก็หมดเขตพรุ่งนี้พรุ่งนี้ไม่อยู่วันนึงนะ
ไม่รู้ลองดูอ่ะรอดู
แซ่บแซ่บแซ่บ
อืม
เผื่อพรุ่งนี้ตัดได้อยู่
อืม เอา
ป๊า
จ๋า
สลับ
ป๊าป๊ารักหนูไหม
อืมรักอ่ะ
เอาสำหรับคลิปนี้ครับ ฝากพี่ฝากน้องไว้นะครับเด้ออืม
ไปเดินก่อนไปตัด
อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามในช่องสามพี่น้องล่องหากินนะครับเด้อ อืม
กินข้าว
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิมีคลิปใหม่ๆให้พี่น้องเบิ่งกันอืม เอาสำหรับคลิปนี้ครับ
สุราประดาวเนี่ย
ผู้ใดเข้ามาชมคลิปนี้ครับมีความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำร่ำรวยนะครับเด้อ
ไอ้นี่มัน สั่ง
สวัสดีครับ
ฟรีอ่ะ
พี่จ้อขับรถพาไป
ตั้งปีหนึ่ง
เอา
ไม่ต้อง
เอารถมาไปดิ
ไม่เป็นไรครับ ไปนู่นนะของหกนะ
ครับผมเอาสำหรับคลิปนี้ครับ กล่าวคำว่าสวีดัสสวัสดีคร
ขับไปเลยนะ
มาขอคำด้วย
ับผม
เอาเลย